Demacia marches as one.
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Gaming What the Fuck นะครับผม วันนี้มาในฮีโร่กาลิน เป็นฮีโร่สาย fighter tank นะใน LL Mobile
Okay.
วันนี้เพิ่มความสว่างนิดนึง ดักส้มครับ ดักส้ม ตอนนั้นจะเจอกับนี่เลยพี่เบิ้มบิ๊กเบิ้มเรา อยากไฟหรือเปล่า อยากไฟหรือเปล่า มาดิ ดูเชิงนะลาคลิป นี่ หลอกล่อดีกว่า แกล้งลงไปข้างล่าง ตามมาเปล่า ตามมาเปล่า อยากวัด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิคลิปมาละ เอ้ย ใจเย็นพี่ชาย นี่ไง หนึ่งที รู้ซะบ้าง เลนนี่ใครคุม
Middle turret is under attack.
มาดิ อุ้ย ไม่ค่อยชอบ skill นี้นะครับ เอ้ย นี่ไง หัวแตกไปดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะลุม จะลุม ไม่ได้หรอก ฮ่าฮ่า มาดิ เข้าในป้อมไว้ อุ้ย เขาใส่ skill เรายับยับเลย จังหวะนี้ เคลียร์เลนก่อน อ้าว first blood สกอร์นำมีชัยไปกว่าครึ่ง อุ้ย ตีผลไม้ปีศาจสักหน่อย <laughs> เติมเลือดครับ เพิ่มพลังใจแล้วก็วิ่ง โค้งโค้งเอ้ย อยู่ไหน ตี ปั่น ตี ปั่น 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 โอ้ย ขอโทษครับพี่ชาย ห้าวไปหน่อย ถึงผมจะห้าว แต่ผมก็ไม่ใช่มะพร้าวที่ไม่ได้ปอกเปลือกนะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ไป ฟาร์มต่อครับ ตามต่อ ปั่น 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 ฟาร์มรวยๆ มาเปล่าเอาเปล่าเวล5แล้วเขาเวล4อย่างนี้ต้องโดนแล้ว1ดอก2ดอกปันกดเผาหัวไปเรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหม นี่เหมือนได้ยังอ่ะยังไงดีต้องตามแล้วจังหวะนี้ จะเอ๋ เอ้ยฟัน เรียบร้อย ทำอะไรดีนะอุ๊ยเดินลงไปข้างล่างอย่างนี้ อยากจะบวกไหมพี่ เป้าหมายเราไม่ใช่เขาไอ้เป้าหมายเราอีกคนนึงเพื่อนมาดิเพื่อนผมบวกรอมาเลยมาเลย มายังนี่ละสวยต่อยเข้าไปดิเผาหัว หลบก่อน ได้ไหม อ้าว เอ้ย ไม่ทันอ่ะ แอสซิส2แล้วกัน เอาป้อมไหมเอาป้อมไหมได้เนี่ย หนึ่งโหตีแรงมากเลยอ่ะตีแรง ขอป้อมกลางก่อนแล้วกันนะวันนี้ กลับเลนกลับเลนกลับเลน ไปฟาร์มไปฟาร์ม ฮีโร่ตัวนี้ไม่ค่อยกลัวใครอยู่ครับผมเพราะว่าไม่ใช่นักเลงแต่ในกางเกงมีลิควิดเฮ้ย นี่นักเรียนหรือว่านักรบ ยังไงดีเคลียร์อีกสักเลนดีกว่าเฮ้ยเขาเปลี่ยนเลนก่อนเนี่ย ตัวเดิมตัวเดิม พี่ชายเรามาแล้วโอ้โอ้โอ้ยมาเปล่าเอาเปล่า ต้องจัดสักหน่อยแล้วไอ้หมั่นไส้เขาหาหมั่นไส้ไม่เข้าเลยเราตีเขาไม่เข้าเลยเฮ้ยเขาเรียกเพื่อนมานี่วาร์ปหลอกวาร์ปหลอก ยังไง มาเปล่า ขอกลับแป๊บหนึ่งรอนะเดี๋ยวมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไง ลูกพี่เราจัดการให้ ไปสอง ได้ไหมโอ้เรียบร้อยอุ้ยโหดอ่ะอุ้ย solo queue สองตัวไหมตรงนี้ เก็บ double kill ไปด้วยโอ้ยเราตกกระป๋องแน่เลย ไม่ใช่เงาะแต่ก็ตกกระป๋องได้เฮ้ยอะไรวะ ไปป้อมกลางเสียคืนแน่เลยต้องสังเวยด้วยชีวิตแล้วจังหวะนี้ อ้อมไปไหน ทำตัวเป็นดาราเลย อ้อม พิยดา <laughs> เล่นได้เป็นมุกนี้นี่ แก้มเขินคิวไปหนึ่งตัว โอ้ย โอ้ยลูกพี่เอาเลยเหรอ จัดไปสิครับเอาก็เอายังไงโอ้ย มันจะไม่ไหวแล้วนะเอ้ย เอ้ยปันปันปัน โอ้ไปก่อนละตัวใครตัวมันเลย <laughs> อ้าวเรียบร้อย โอ้ <laughs> เอากลางบวกเฮ้ยอุ้ย เรามาวิ่งมาทำไมเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยนี่ปั่นตีน ปั่นตีน ข้างล่างก็โดนดัน ในบัญชีมี 1,200 ไปช้อปปิ้งกัน โอเค เพิ่มความโหดและความถึก ให้กับรองเท้าคู่ใหม่ ขอฟาร์มก่อนแล้วกัน ปัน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  อุ้ยตีแรงมากเลย เจ้าจะไปไหน ศัตรูอยู่ข้างหน้าอยู่ไหนเจ้าจงออกมา ข้าได้ทำลายลูกสมุนกิกกี้ของเจ้าเรียบร้อยแล้ว ข้าจะไปทำลายป้อมของเจ้า ข้าคือนักรบผู้ถือดาบด้วยมือขวา และมือซ้ายถือไม้พอง โอ้ยเพื่อ ลูกพี่เราโหดกันมากเลย อย่างนี้ต้องเคลียร์คีปเพื่อความรวย ฟันจงฟาดฟันฟันเข้าไปอีก อุ้ย ฟันเลยฟัน ฟัน อุ้ยป๊อปตี โอ้ยเจอพี่ใหญ่ โอ้ยพี่ชายใจเย็น ไม่ไหว หิวเลือดนะหิวเลือดเลือดขึ้นเรื่อยๆอ่ะสังเกตดู เอายังไงเอาไหมเอาไหม เขาเห็นเราหรือเปล่าเนี่ยเอาหรือต้องเอาแล้วปั่นสับหัว โอ้ย โดนไม่ตายหรอกหน้า ฉันเนี่ยไปเรียนวิชาจากนารูโตะมาหายตัวไปอยู่ที่บ่อ ฉันกลับมาแล้วมากับดาบที่เล่มใหญ่กว่าเดิม จะไปไหนแม่สาวน้อยนี่ไงสับคลิปโชว์ไปหนึ่งที อยู่ไหนจงเผยร่างของเจ้ามาซะ มาเอ้ยอยู่ด้านล่างใช่ไหม เจ้าจงเป็นของข้าซะเถอะแม่นาง ให้ยิงเลยสโลเหรอนี่เป็นไง ดวงวิญญาณนี้ข้าขอรับ ไปแล้วกัน
Okay.
0 11 สงสัยเพิ่งหัดแน่เลย โอ้ยเพื่อนเราจะวิ่งไปจบแล้วเหรอจะไม่รอ นักรบ แห่งแสงอย่างข้าเหรอ เอ้ย ยังไง ปักหวาดความหล่อ เอาวิ่งมาอย่างนี้ ต้องโดดแล้วลาดไปหนึ่งตัวสองตัวโอ้ไม่ใช่ได้ตีเฉยๆเฮ้ยอะไร เฮ้ยวิ่งอ้อม โอ้ปันมาดิตีฉันนี่ ได้โปรดจะตีเพื่อนฉันตีฉันแทน ตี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  ตี ล่อไปทางนั้นนะแต่ฉันจะทำลายป้อมนี้ให้ ตีตี โคตรแรง ดาบเลเวล99มาดิมาไหมมาไหม ฟัน ฟันเอาจะปั่นหรือฟันเอาสักอย่างเอาดิ เฮ้ย ปล่อยรู้ฟันป้อมคอแล้วดูวันนี้เอาเพื่อนเราก็ฆ่าเนียนๆไปอีกแล้ว <laughs> ขอสับสักทีเลยโอ้ตาย โอเคจบ เกมก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย